นี่ในอายุเนี้ยที่เขา ก็บอกแค่ประมาณ บ่ได้บ่เป็นยังบ่ได้เสีย บ่ได้บ่เป็นยัง
ไปอันอยากเขากล้อง
เกี้ยแย่ของเลยถ้าลูกเล่นแล้วออกแล้วผมเรียนตามเบิ่งประมาณแล้วเรียนเสียแห้ง
ไปไป
ไปไป
ไปครับสนามหนึ่งครับโพนทรายคาเดมี่พบอาสามารถคาเดมี่ชุดปี
อ้าวอีเบ้
ทีมยังบอยกับทีมอีกเยอะครับ สิบแปด ปีมาถึงยัง ทีม
ถ้ามันเหมือนเท่ากับแกแต่หน้าจอก็หลุด
เอ็นเคฟาร์มกับทีมตู่ประชาครับมาถึงหรือยัง ครับ
จะผากใส่อะไรได้อีกขั้นตัดเสียงออก
อืมตลอด เพื่อนไหนครับได้ครับได้ครับ
ตอนนี้ไม่คิดเก่ง
ประตูน้อยประตูเขาน้อยวะ กล่องมันงามเอง
เฮ้ยทิว ทิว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 กับพวกคุ้มเสาเลย ประตูส่งเสียงนะส่งเสียง กำแพงกำแพงกำแพงเน็ตกำแพง เน็ตเน็ตกำแพงสามคน
ผู้เล่นอยู่คนที่สองครับลูกนี้
เขายิงเขาได้ยิงเขาได้ยิง ยิงเจ็
ถือว่าเป็นประตูครับ แต่ถ้าเตะครั้งเดียวเข้าเลยไม่เป็นประตู
ไปไปไป
ลูกเขี่ยนะครับ
บอกพูดใจเย็น
ลูกเดียวเท่านั้นครับลูกเขี่ยนะครับ
ไอ้การยิงกดคมอ่ะ โอ้ยขี่ม้าไหลไอ้นี่กลับมาใส่เขาไปนะ ไอ้การนะ ที่ที่เขาอีกไปที่นี่
คุยกับเขาอะระแวง
เฮ้ยมึงมึงฟันเตะกันวะ
ในในเล่นเล่นใน เนี่ยถึงก่อน เอาเลยยุ เนี่ยเรียกไป ขอโทษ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 
นี่หนูร้อนแล้ว เออแก้วแก้ว
สวัสดีครับเด้อ
บักสัตว์กูฮ้อน มึงไม่ต้องถือ ถือคนเดียวเว้ย
มึงตัวประกบมึงตัวประกบไอ้ยุลงอีก ยุ เข้าบอลเข้าบอล เข้าบอลเข้าบอล เรียกไปไหนไปเลยไหนตามบอลอย่าย่านทีละ ห้ามย่าน ใจเย็นใจเย็น ห้ามย่านได้ไหน เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม พังลงพังลง
ว่าบังครับ
แย่งบอลแย่งบอลแย่งบอล ไปไปเอง ยิงไงยิง ให้สุดให้สุดตามให้สุดในสุดอีก พอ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 ใน
กูฮ้อน
ในเขาเน็ตเน็ตลงเน็ตเน็ตตามเฉย อยู่ในพวดอยู่ในพวดในตามเลยในบีบเลย ลุกเตะ พอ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 ตุ่มลงตุ่มลง เน็ตเอาเน็ตเน็ตตามให้สุดเน็ต
เอาแล้ว เสื้อเสื้อกัน
ทิวออกเบอร์สิบห้าชิวทิวดัน
ฟังกันเราที่นี่
เฮ้ยนายนายหยิบเลยนายตามเน็ตเน็ตเข้ากลางเลยเน็ตเข้ากลางเลย หยิบเลยนายหยิบเลย ลุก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 เน็ตลงเน็ตเน็ตเบอร์สิบห้าเน็ต
การ กูฮ้อน
ทิวเอาเยอะจะบอลเจ็บจะบอลเล่น ถึงก้อนถึงก้อนถึงก้อนเข้าบอลโดดนั่นแหละ พอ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  โอเคทิวนั่นแหละรักษาเชฟเท่านั้นพอ บ่ปวดเด้อปวดเด้อบ่ปวด นั่นแหละเน็ตถึง การเล่นการแทงไปจับบอลหูไปไอ้หาเขา
มันเอาอีกแล้ว
ผู้เบียดเอาผู้เบียดเอาเบียดเอา ใจเย็นนั่นแหละแค่นี้
อืม
ไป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  ไอ้ผู้เตะไอ้ผู้เตะใจเย็น
เออแจ้งแล้วไปเลยเดียว
ชิวชิวเดินชิวเดินขึ้นเร็วการเล่นนั้นการเลี้ยงเลยเน็ต
มึงเน็ตบ้างมึงเน็ตได้ใบวะ
ชิวมาบวชเด้อชิวมาบวชมาบวช
ดีอยู่ มันไม่ตีรอบมันได้อยู่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นชิว วางแล้ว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  การเล่นการเล่น
อืม
บวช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 หันหน้าบอล เงียบไป เฮ้ยเน็ตเติมใจเย็นทิว นักเล่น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 ตุ้มเข้าตุ้ม ทิวทิวลงตามทิวลงตามแล้วทิวลงตามตุ้มเข้าตุ้มและตุ้ม นั่นแหละเน็ตเก็บบอลเน็ตเงียบไปเลยเน็ตกระชากไป ดีๆไป สปีดเลยสปีดเลย เล่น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 เติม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 
ต้องแก้กูเอากองหลัง
ได้ได้เข้าไปเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นไอ้ทิวตุ้มทิวตุ้มทิวตุ้ม ทิวทิวตุ้ม ทิว ทิวแรงตุ้มเลยเนี่ยเข้าไปหน้าประตูเลยเน็ต ไปยุ่งเข้าไปอีก ตั้งป้อมยิง
ครับบังครับ
ตั้งป้อมยิง เน็ตเน็ตตามขวา เล่นเล่นเล่น เฮ้ยมุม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 
ครับ
โยเสาแรกเน็ต คิวคิว
เอออันรู้เรื่องแล้ว
คิวคิวบังเขาเขาว่าดันสูงกับยุกลางเลย
เสียงมันไม่เสียงเรา เฮ้ยเอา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 น้ำไปมันกินนะมันไม่เสียงหรอก นี่เป็นขวดวะสัน
อย่าบอลตกบอลมาตก ตามเลยตามเลย ตามเลยนายตามเลย
ในพวกกล้าของบอล
เนี่ยแต่หัวยิง เห็นบอลเห็นบอล
โอ้ กรรมการตามบอลหรอวะ
ไปออกไปออกไปออก
กรรมการตาบอดเด้อสูกูบอกให้ยังไม่เตะอีกกรรมการตาบอด
เย็นใจเย็น ทิวทิวทิวกันมาให้ผู้เตะให้ผู้เตะ ทิวมาอยู่กลาง
บอลมันหนักกว่ากัน
ไล่ไปไล่ ไปออกไปออกเขาสลับสลับสลับ
บอลมันหนัก
เขาได้เราได้เราได้เราได้
เอา
เย็นใจเย็น เล่นเล่นเล่นทิวเถิงก่อนทิวเถิงก่อน ทุ่มเตะนั่นแหละ
เอ้ย
ออกตำแหน่งขึ้นไปตำแหน่งเขา เน็ตบีบเลยเน็ตบีบเลยไปออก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  ทิวทุ่มไปทิวทุ่มใจเย็น
น้ำแหม่
ใจเย็นนะพึ่ง
ไอ้กัด
ดูดันเนี่ย
เตะปากรวด
เปี่ยงเปี่ยงเลยไป
ทำเสียงไหม ไปไปเน็ต นายเขาบอลนายเน็ตเขาเล่นเน็ต
แล้ว
ดีทุ่มเน็ตเน็ตไปเน็ตไป พอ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 เน็ตลงอีกเน็ตลงอีกลูก
เอาไปกันยังทันยัง
เขาบอลเขาบอลเขาบอล
เฮ้ย
เฮ้ย อย่ามือแม่อย่ามือแม่เขาบอลบอกวางไหนคุณหนึ่งเขาเบิ้งสองสองที่
สุดยอดสุดยอด แสนไม่ต้องล้นแสน
มึงตัวประกบมึงตัวประกบที่เสาด้วย
ใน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 
ดี ใจเย็นแสนป้าตั้งเตะไอ้ผู้เตะประจำตำแหน่งก่อน
อุ้ยถึงใบเหลืองคือตอนกีฬาสี
จังไปกันแล้วทีนี้ถึง
ใจเย็นเน็ต เน็ต
นี่
มันไปถ่วงมันไปทวงเวลาอย่างเงี้ย
นุนโด
ตีซาซา
นี่กะเลกะเลกะเล
คุณแม่ไอ้ว่าอยู่คุณแม่
จับบอลเล่นจับบอลเล่นกาเล่น
อืม ยุนไปตามเขา
ไอ้จิ้วทุ่มไอ้จิ้วทุ่ม นายนายดึงไปนายดึงไป จับบอลไว้
แต่มาดีเดี๋ยวมันนี้เปล่าล่ะ
เอาเลยเลยบีบเลยไหมบีบเลยไหม
ตอบเราจะบังนอบ
ดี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  เล่นเล่นเล่นได้กล้าเล่น
นี่มันเด้
ถึงบอล
สิบสองนาที
หลังเข่าคุณทิวหลังเข่า
สอง
เอาบอลลงกล้าเล่นได้กล้าเล่น
เออ
บังบังบังตัวประกบเขาบังตัวประกบ ชิดเลยชิดเลย
สิบห้า
เอาเลยเน็ตเน็ตเลยเน็ตเขาเลยเน็ตเขาเลย เน็ตหลังเขาเลยทิวหลังเขาหลังเขา
ดูก้อนบอลอีกแล้ว
ทิวทุบ เคลียร์เคลียร์เคลียร์ ได้ได้ได้ เอา บ่มียังไงบ่มียังสมาธิสมาธิเสาเสา เน็ตลงเน็ตเน็ตเบอร์สิบห้าหันหน้าบังคอนเลย ฟูเสาสองปิดเสาสองไว้ ไปยังไปยังเบิ้งตัวประกบอย่ามือเฮ้ยอย่ามืออย่ามือ หันหน้าเบิ้งบอลอย่ามือ ฟาวครับ
ตูมันปล่อยเฮ็ดหยัง
พอบอลบอลบอลพอบอล
ย่าย่านเฮ้ยย่าย่าน
ที่ดาวตู้เว้ย
กินหนาเพชรทอนน่ะ เพชรทอนไม่มาดอก
หันหน้าเบิ้งบอล
ไปไปไป
ไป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 ออกใจเย็น
แอกความ
ไปเลย ความ จมมักเตยมาเล่นนะ
เน็ตแต่มันดังไปอีก
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เรียนกันน่ะ
เดี๋ยวไปเนี่ยนะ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  เที่ยวถึงก่อนเที่ยวถึงก่อนสปีดถึงก่อน
เจ็บขาเราบริมาเจ็บขาเรา
การเล่นการจะเติมไปตู้ประกาศก็เติมไปเลยนี่นะเนี่ย ลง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 
นำอยู่นำอยู่
ไปเอาประกวดประกวดประกวดประตูประตูไปออกไปออกไปออก
ไปไป
ดีดีดี
นิด
ตื่นไปแต่ว่าหลังห้าหนี
มันตื่น
เคยมาตี
ไม่เคยตี
ดีดี ไข่คนมาตื่นแต่มัน
กินหนาไปตอนนี้แล้ว
ประตูเลย นั่นแหละ
ว่าบังครับ
นั่นเน็ตเน็ตเน็ต
กันเล่นไหม
คุณเตอร์ครับ คุณนะครับ
เล่นไปเล่นไปเสียสมาธิเล่นไป นี่
โอ้
อย่าเสียสมาธิเฮ้ยเสียแล้วเสียไป บ่งเสียสมาธิบ่งเสียความมั่นใจดีแล้วดีแล้ว การเล่นการเล่นการเล่น นั่นแหละไปออกไปออกจะแล้วไปออกไปออก
โอ้ย
เดี๋ยวคนเขาตึง
บ่ต้องเฝ้าดิวบ่ต้องเฝ้า
ว่าอยู่
เน็ตแล้วเน็ต
เขาดักแล้วนะ เดี๋ยวเอาดิ
เล่นตุ้มริมเสร็จเลย
ไว้ เนี่ยมันยิงเลยเชียวยิงเลย
บอกกันนะ
ฮะ
เออบ่ต้องบอก
คุณบางก่อนครับ
ตัวตัว ใจเย็นใจเย็น อะไรเน็ตอ่ะเน็ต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 
มันขึ้นเลยแต่ว่าได้กิน
เที่ยวเที่ยวเที่ยว นั่นแหละ
เฮ้ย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 
เขาอีกแล้ว ไม่ก็ว่าเชนี่ตรงนี้
อันไหนวะบอลเลยกระตุ้นได้กระตุ้นได้ยังเงียบยังเงียบ
เหี่ยวไงประตูในห้อง
อย่าตกอย่าตก เล่นในการเล่นการเล่นเน็ตการเล่น
บอลลงไว้นิดเดียวไป
การเล่น
แทง
ยิง โอ้ บ่ยังบ่ยังเสียแล้วเสียไปตั้งใจเล่นเลย หันหน้าบอล
คนน่ะผู้ป่า
หันหน้าบอลอย่าเสียสมาธิ พ่อแม่ว่าไม่ยังหันหน้าบอลเฮ้ยตามตามซอยซอยเที่ยวกูลงอยู่ลงเอง ตัวนี่แม่ เอาเลย
เออ
เอาเอาบอล เดี๋ยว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 
อ้า
เก็บโซนเก็บโซนจัดโซนจัดโซน
เรียกบักตัวของหน้าออกไปได้ไหม
ลูกน้องเราลูกน้องเรา
อยู่ซอยอยู่ลงซอย เย้ หันหน้าลงบอลเลย
ว่า
สองสองอ่ะสองสองบอกกันเนี่ย
ว่าผู้ครับบอกบอกบอกตุ้มจูแล้วครับ
น้ำ
เฮ้ย นี่
ไปละเน็ต
ตุ้มตุ้ม
นี่ว้า
ตุ้มแล้วตุ้มแล้วแล้วแล้วตุ้ม นี่เขาบอลนั่นเอง นี่ตามด้วยเน็ก
อันนั้นมันกินเนี่ยอันนั้นมันกินเนี่ย
อะไรมาตุ้มกินเนี่ยนี่มาคำหยัง
ยืดแขนขึ้นตัวยืดแขนขึ้น เอาแค่นั้น
เอาเลยเอาเลยนั่นแหละเล่นตีเล่น ยิงไปเลยยิงใครเติม
มันต้องหักไปเห็นใจ
เน้นบนยิงก็หักไปมันก็บ่ได้ยิงก็
นั่นแหละเตะไปเลยเพื่อนเพื่อนตามนั่นตามนี่เขา
เรียกตามเลย
เขาอยากมากเลย
ไงว่าเขาเติ้ลเนี่ย
มันตุ้มลูกรอบแล้ว
ด้วยกับตูนมู ขนาดบางบอลเลย การเล่นยุกการเล่น
สวยสวย นับ
ป้องกันเนี่ยเน็ตป้องกันก่อนป้องกันก่อน
เอาหัวเต้ยันดิ ไปเลยไปเลยไปเลย
ยังไง
เรียงหนึ่งนาทีเรียงหนึ่งนาที
ในเขามาวันน้ำในเขามาวันน้ำในเขาเบียดไปไอ้ ไปออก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 
ถือกูแรงเขาตีดิ
ทุ่มให้บอกแย่ขั้นยาวเลย
ไอ้กัดฝุ่นใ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 น
ทุ่มตีนเบิดพื้น
ขึ้นไปพุ่นขึ้นไปพุ่น ขึ้นไปพุ่น
วายุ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 เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม
เออ
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปั้นมา
โอ้กูอยากตีว่ะ เป็นระมวล
เปิดเพิ่มอีก ไปกันอีก ว่าตามไปจน
เปิดเทอม
วับวับวับ วับ วับไปครับ ช็อตนี้ ทิวขอเอง นี่นุนโด
เฮ้ย
โอ้
โอ้ยโอ้ยยังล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 ง
ยี่สิบแล้วเด้ยี่สิบแล้วเด้
เดี๋ยวบอลบอลตายรอบเนี่ย
ผู้ใด
คิวแดงน้อยคิวแดงน้อย
บอกกันเดี๋ยวไม่เห็นเฮ้ย
ไปเลยไปเลยไป เคลียร์มาเคลียร์มาเนี่ยเคลียร์บอลเลยไงอย่าปล่อยบอลแหม
อ้า
เคลียร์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  กลาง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  เล่นไปเล่นไป ประตู ประตู
จานหมดแล้วเด้อ
เฮ้ยหันหน้าบังบอลเฮ้ย
หมดเวลาแล้วเด้อ
ลงมาอีก
นี่แหละรอบนี้แหละ
ผู้สองสองผู้ผู้
นิกแลนด์นิก
หันหน้าบังบอลทุกคนเลย
อืม
โดดโดด ดี
เปลี่ยนมือไว้ป่ะ
เฮ้ย สิบวิสุดท้าย
นี่นี่นี่กำลังหนับ
ทีวีสุดท้าย
เสาสองเฮ้ยเนี่ยเสาสอง หมดเวลาเฮ้ย ไอ้เดี๋ยวกัน
บ่ต้องเฝ้าต้องเฝ้าต้องเฝ้า
หมดเวลาครับสนามที่หนึ่งครับ
แสนเข้าไป
ไปลงไป ปิดคนแม่เฮ้ยปิดคนแม่
แสนมือว่ะ
มาเล่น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 ขอโทษ
เชิญนะครับที่สนามหนึ่งครับ ผลสายอะคาเดมี่พบอาสมาอะคาเดมี่ชุดบีครับ
บอกว่าท่านได้เบิดดิ
ส่วนสนามสองครับชุมชนหนองพึ่งพบกับทีมบัณฑิตอะคาเดมี่นะครับ
มือว่ะแสนน่ะ
คู่ต่อจากนี้ครับสนามหนึ่งก็จะเป็น นายดีไซน์เอสเอสครับพบบ้านท่าเสียว สนามสองครับอาสามารถอะคาเดมี่พบดอนไทรงามนะครับ
ครับครับสุดยอดครับขอโทษเด้อได้หลุดอันตรายกับขอโทษเด้อครับขอโทษเด้อเท่านี้หน่อยเด้อครับได้เจอกันไหมครับผม
ทีมที่
เฮ้ย ลูกที่สองร้อย
เป็นอันดับที่สามของสาย B กับสาย C อย่าเพิ่งกลับนะครับเราจะเอาอีกหนึ่งทีม